ดูรอบบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเอเชียเช้าวันนี้นะฮะบ้านเราทิศทางยังไงดีครับ
ครับผมก็ต้องบอกว่าทิศทางบ้านเราก็ยัง มีโอกาสยืนในแดนลบเช่นกัน
ครับ
นะครับตามเพื่อนบ้านหลักๆเลยก็คือมาจากเรื่องนโยบายภาษีของคุณทรัมป์นะครับก็ก่อนหน้านี้มีประกาศเก็บ ภาษีจากจีนไปแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ก็บอกพิจารณาที่จะเก็บเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะขึ้นภาษีจากแคนาดาแล้วก็เม็กซิโกด้วยเป็นประเทศที่ใกล้เคียงกันเนี่ยหรือติดกันเนี่ยอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยจะเริ่มขึ้น สี่ มีนานะครับบ้านเรา สี่ มีนาแล้วแต่ของเขาต้องรอเป็นคืนนี้นะครับเพราะเขาช้ากว่าเรา สิบสอง ชั่วโมงนะครับส่วนที่ตลาดกังวลเนี่ยก็คือเขากังวลว่าอ่าพอออกมาตรการอย่างนี้ปุ๊บคุณทรัมป์จะเก็บภาษีประเทศอื่นๆเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับขนาดยูโรโซนที่เป็นคู่ค้ากับเขาหรือเป็นพันธมิตรกับเขาเนี่ยเขาก็ยังบอกว่าอยากจะเก็บภาษียูโรโซนอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับจากสินค้าของ อี ยู ก็เลยทำให้คนเนี่ยกังวลว่าเว้ยพันธมิตรยังโดนเก็บอ่ะแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นพันธมิตรเหนียวแน่นขนาดนั้นแต่มีอ่าเรื่องการส่งออกไปเนี่ยก็อาจจะทำให้มีโอกาสที่ ทั้งไทยไทยเองนะครับมีโอกาสที่จะโดนเก็บภาษีเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ค่ะ
อืม
เมื่อประเมินดูแล้วนะคะ รู้สึกว่าจะมีปัจจัยลบค่อนข้างจะมากนะคะ ถ้าถามถึงฝั่งปัจจัยบวกบ้างนะคะ ที่จะทำให้ เซ็ต Index นั้นตีกลับขึ้นมาได้นะคะ เราประเมินอย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับปัจจัยบวกนะครับปัจจัยบวกเป็นประเด็นเกี่ยวกับ พวกเรื่องสงครามนะครับที่คุณทรัมป์เขาไม่ได้สนับสนุนสงครามแล้วก็ทางนายกรัฐมนตรีอังกฤษก็เจรจาให้มีแผนสันติภาพกับพวกยูเครนนะครับซึ่งประเด็นพวกนี้เนี่ยเรามองว่าไม่ได้เป็นบวกมากนักนะครับส่วนประเด็นบวกในบ้านเราอีกตัวหนึ่งที่มีก็คือมีกนง.ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับตัวนี้ก็มองตอนแรกเนี่ยค่อนข้างเซอร์ไพรส์ตลาดแล้วก็หนุนให้ดัชนีเนี่ยปรับตัวขึ้นมาได้แต่พอเจอ คลื่นของทางคุณทรัมป์ที่ความไม่แน่นอนในการเก็บภาษีเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าทางคุณทรัมป์เนี่ยเหมือนผลลบจะรุนแรงกว่านะครับก็เลยเป็นปัจจัยที่กดดันให้ทางปัจจัยบวกเนี่ยมันหายไปเลยนะครับ
อืม
อืมค่ะ
ครับนักกลยุทธ์ ให้คำแนะนำฝั่งนักลงทุนยังไงดีครับว่าจะทำยังไงดีหรือว่าจะพอพักเงินไว้ที่หุ้นกลุ่มไหนตัวไหนที่ valuation น่าสนใจได้บ้างไหมครับ
ครับก็ สำหรับในช่วงนี้นะครับก็ถ้าคนที่ได้รับผลกระทบจากการส่งออกนะครับก็จะเป็นสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับในบ้านเราแล้วก็กลุ่มยางรถยนต์นะครับอันนี้ก็คือติดเรียกว่าห้าอันดับแรกที่ส่งไปสหรัฐก็ต้องระมัดระวังพวก
ครับ
Delta Hana แล้วก็ เอ็น อี อาร์ นะครับ Delta Hana นี่เป็นสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับแต่ เอ็น อี อาร์ เนี่ยเป็นคนที่เขาส่งยางเพื่อผลิตไปผลิตยางรถยนต์นะครับ ส่วนคนที่ได้ผลบวกเนี่ยเรามองเป็นกลุ่มนิคมนะครับจีนตอนนี้เนี่ยเหมือนไหวตัวทันจากที่คุณทรัมป์เคยขึ้นรอบก่อนเนี่ยเขาก็กลับเข้ามาที่เรื่องของการขยายหรือย้ายฐานการผลิตมาที่ประเทศอื่นๆนะครับอย่างของเราเราก็ได้ผลบวกด้วยนะครับก็คือเขาเริ่มเข้ามาซื้อที่ดินในนิคมของเราเพิ่มขึ้น
อ่าก็
ครับ
อืม
ฮะ
ก็ได้ผลบวกก็จะมีตัวอมตะกับ ดับเบิลยู เอช เอ